นะฮะก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Banana Gamer นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกม Minecraft นะฮะใน โปรเจกต์กล้วยทอดผจญภัยนะฮะก็ถ้าเสียงเปลี่ยนไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะเพราะว่า เป็นหวัดนะฮะ ก็ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเลวีนนะฮะก็ ว่าจะไปเอาลาวาไปทำประตูเนเธอร์นะฮะ เดี๋ยวขอขุดเหล็กก่อน โอ้โห ทางมันช่างชันเหลือเกิน เอามา <coughs> เดี๋ยวตกไปลูกเดี๋ยวตก ก็เลวินก็อยู่ข้างบ้านเรานี่เองนะฮะ อุ้ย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 ตกเอื้อ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ เปิดทำไม ปิดไปปิดไป ทำตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า น้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวไปทำถังเยอะๆเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไวขึ้น เหล็ก โอเคแค่นี้พอ โอ้จมน้ำ ไปฮะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกอุ้ยใจหายแวบ ตรงนี้ก่อนนะลูก อาจู อัพ กระอักเลือดกันเลยทีเดียว กระอักเลือดกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ตั้งแต่เป็นหวัดมานี่ชอบพูดผิดเลยนะฮะ ลิ้นพันกันนะฮะ ระวังตกด้วยนะฮะอาจึ๊บ อาจึ๊บ โอ้โหไอละไอละI love you ไม่ใช่ ขุด stone pickaxe ก็เพื่อนมันขอจังเลยนะฮะก็เลยต้องจัดให้มันนะฮะ มันบอกว่า ให้สอนวิธีการคราฟเบื้องต้นนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกออกไปนะฮะก็รอให้หายเป็นหวัดก่อน นะฮะ ตอนแรกก็กะว่าจะทำแบบคลิปออกทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ก็ นะเป็นหวัด นะฮะ ก็เลยต้องเลือกได้วันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาอุดน้ำตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ขุดเหล็กไป ตั้งแต่พูดมานะฮะก็ไม่รู้ว่าเปิดไมค์ยัง คงเปิดแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยขึ้นที่ลุกขึ้น รู้สึกว่าเสียงหล่อขึ้นไหมฮะเสียงหล่อขึ้น อ๋อไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ มองหน้า อ้าว เอ้ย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  ดีกว่าไม่มีอะไรกินนะฮะ เดี๋ยวจะมืดแล้วเร็วลูกเร็ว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  เร็ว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  กูลงมาอีกอะปะโท ม้าของข้าอยู่ไหน ม้าข้า เจ้าไปไหนอ่ะ เฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยกระตก ม้าของข้าเจ้าม้าเจ้าม้าเจ้าไปไหนอ่ะ โอเค ม้าหายนะฮะ เหลือแต่ป้าเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เกลพี่เกลพี่เกล อ่ะจอม ถึงเขตบ้านแล้วฮะ เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วค่อยไปบวก นะฮะ เดี๋ยวตุนก่อน ยำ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  ไม่อิ่ม หรือไง นั่นนะ <coughs> ที่จริงเราไม่ต้องไปบวกก็ได้นะเพราะว่าฟาร์มกระโดกเราอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวนะปิดเสียงยัง ปิดเสียงเพลงแล้วนะฮะ โดดเอื้อ แน่ ไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวถังน้ำ ปึ๊บ โอเค วางลาวาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็โดดลงไปไม่ใช่ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนแรกก็กะว่าจะ live stream นะฮะ ก็ ไม่ทำดีกว่านะฮะ ปึ๊บ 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 ย่อ ปึ๊บ ปึ๊บ What the fuck เฮ้ย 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 ลาวาหาย มา เอื้อ เอื้อ มันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ What the hell เรื่องนี้ริวจะไม่ทนละ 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 ขี้มูกไหลเลยทีเดียว แล้วก็ไม่บอกกันนะฮะ โอ้ย โอเค เรื่องนี้ริวจะไม่ทนแล้วนะฮะ ออกซิเดียน ปึ๊บ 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 โอเคฮะ จบ จบ เดี๋ยว <coughs> อยู่ไหนวะ อยู่นี่ จุดปึ๊บ โอเค รำคาญนิดนึง โอเคครับเกมโหมดศูนย์ไป Lady go Lady go โหลดช้าหรือเหมือนค้างวะเนะ เฮ้ย ฮัลโหล world ฮัลโหล โอ้ โอ้โห โอ้โห ถึงกับค้างกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เสียงอะไร เออ โอ้โอ้ค้าง เฮ้ย มันอยู่ไหน อีแก๊ส อีปากกาโฮบินได้ อยู่ไหน เอาเป็นว่า อุปกรณ์ครบก่อนแล้วกูค่อยมาแล้วกัน ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวกลับไม่ได้ ไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้น เราจะไม่ฆ่ามันฮะ วัวมา มาลุกมา ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว อีกตัวนึงอยู่ไหน อีกตัวนึงอยู่ไหน ฮัลโหลวัวเอ้ย ฮัลโหลวัว มาลุกมา เร็ว เร็ว เฮ้ย เห็นไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย you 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 now see me เออ เร็ว กดย่อไว้นะ เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว โซเดมาคอมกันลูก เร็วมับมับ โอ้นี่คงจะเป็นรักสามเศร้าสินะ คุณตายซะ ลูกวัว โอเคฮะ ก็ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ฮะ <coughs> โอ้ยไอ นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายแย่